80 บาทคุณก็มาซื้อยกเล่ม
อ๋อ
เล่มหนึ่งมันก็เท่าไหร่เล่ม100 ใบ 80 บาทไหมพอเดินขายก็เดินขายได้ใบละ20 บาท
วันละ20 บาท
แล้วเราเดินคนเดินขายก็ขาย101สิ
เออใช่
ก็อยากให้รัฐบาลเนี่ยพิมพ์ราคาใบละ100 บาทไปเลย
โอ้ปั่นจักรยานรางวัลครับรางวัลนี่อย่างนี้เลยอ๋อ
ใช่ รางวัลครับรางวัล ลุงมีไหมเลขนั้นเลขนี้มีครับเลยนี่
สวัสดีนะครับคุณผู้ชมนะครับวันนี้ผมมาเจอลุงเพิ่มนะครับที่ขายปั่นจักรยานขายลอตเตอรี่นะครับเป็นจักรยานที่ ไว้ปั่นออกกำลังกายทุกวันนี่แหละครับแต่ว่าลุงน่ะแก ชอบออกกำลังกายด้วยแล้วก็ปั่นจักรยานขายลอตเตอรี่ด้วยนะครับใครเจออยู่ตรงไหนก็ช่วยซื้อลุงด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะถามลุงว่าลุงมีเลขเด็ดอะไรที่จะฝากคุณผู้ชมในวันที่1เนี่ยจะถึงเนี่ยวันที่1 กุมภาเนี่ยอยากให้ลุงเอาเด็ดๆสักตัวหนึ่งนะ
มัน ขายหมดแล้วนะ
เด็ดๆสักตัวหนึ่งไม่เลขอะไรที่อยู่ในใจที่อยากจะซื้อ
642
642
ครับผม
ตัวเดียวเลยนะครับ
3 ตัว 642
642นะครับนี่นะครับคือแผงลอตเตอรี่ลุงเพิ่ม
ขายนี่หมดแล้ว
นะครับเนี่ย ให้เลขเด็ดด้วยทิ้งท้ายด้วย642นะครับก็ขอบคุณสำหรับลุงเพิ่มมากๆเลยนะครับขอบคุณครับ
ไปต่อว่า คือเขาต้องซื้อในราคาที่มากกว่า80 บาท
เหรอ
แล้วคนเดินขายมันจะขาย80 บาทได้ยังไง
ขายไม่ได้
ไม่ได้
อืม
ร้านเจ้าของหวยร้าน เจ้ามือหวยอ่ะ
อืม
คนที่ก็ซื้อจากรัฐมาเนี่ย
อืม
เขาเอามาขายว่าขายฉบับคุณก็มาซื้อยกเล่ม
อ๋อ
เล่มหนึ่งมันก็เท่าไหร่เล่ม100 ใบ 80 บาทไหมพอเดินขายก็เดินขายได้ใบละ20 บาท
วันละ20 บาท
แล้วเราเดินคนเดินขายมันก็ขาย101สิ
เออใช่
ก็อยากให้รัฐบาลเนี่ยพิมพ์ราคาใบละ100 บาทไปเลย
อ๋อ <laughs> มันจะได้ขายง่าย
มันได้ขายง่ายไอ้คนขาย เขาว่าอีกทำไมคุณขายเกินราคาล่ะเอ้าคนเดินขาย10 คนเดินเกินหมดแหละไอ้คนนั่งขายก็เกินหมดแหละ
อืม เออเพราะว่ามันมาแพง
แบบนี้ มันมาแพงคือไปซื้อมาแพงคือไม่มีโควต้าที่จะเอามาไม่มีเงินที่จะไปจองโควต้า
อ๋ออ๋อ
อย่างเงี้ย
อันนี้คือไปรับต่อมาอีก
ใช่แล้วต่อมาอีกทีหนึ่งอ่ะ มันก็ต้องแพงก็ต้องขายแพงอย่างเงี้ย
อ๋อ เราไม่ใช่คนตรง
แล้วกองสลากก็บอกว่าจะขึ้นทะเบียนผู้ค้ารายย่อยอีก100,000 รายก็เมื่อไหร่จะขึ้นหรอกมีแต่ข่าวออกมา
เออ
ยังไม่ได้เปิด
ก็จะพาไอ้คนที่เดินขายทั่วไปเนี่ยต้องไปรับจากยี่ปัวซาปัวรับราคาแพงๆทั้งนั้นมาขาย เขาก็ต้องขายแพงอย่างนี้สิ
อ๋อ เออ เออ
ใช่ไหมล่ะเพราะฉะนั้นทำไมลุงขายเกิน80
ใช่
บาทอ่ะก็ฉันรับมา80 บาทที่จะขาย80 บาทฉันจะได้ให้ค่ามันมอเตอร์ไซค์ฉัน
ค่าน้ำมันก็ไม่ได้
สาเหตุของหวยแพง
ใช่เหตุของมันแพงที่นี่เอง
อ๋อ
มันก็ต้อง กระจายให้ผู้ค้ารายย่อยมีสิทธิ์ซื้อโดยตรงโดยง่ายๆกว่านี้
อืม
นี่ก็มันก็อย่างเงี้ย
มันก็แก้ไม่ได้
เราแก้ไม่ได้แม้แต่แก้สลากที่ว่าชุดละ5 ใบ 6 ใบตอนนี้ยังแก้ได้ไหมมันก็ยังไม่ได้
อืม
ขนาดอุตสาห์ลดไอ้ลดขายระบบเดิมนะระบบเดิมเนี่ยรายย่อยเนี่ยเขาให้1 เล่ม1เขาให้มา5 เล่ม
อืม
5 เล่มคือเลข1 กล่องนะ5 เล่ม1
อืม
กล่อง
อืม
ทีนี้ ใน5 เล่มเนี่ยมันจะมีเลขคู่มันเย็บคู่ได้อยู่ ไอ้4 เล่ม 4 เล่ม
อืม อืม
นี่เขาเปลี่ยนบอกเขาบอกว่า มาให้ไอ้เจ้ามือ ไปเย็บเล่มได้เยอะๆนะ เขาก็ลดลงให้5 เล่มมีคู่เดียวมีอยู่คู่เดียว
อืม
เขาเรียกเลขชุดใช่ไหม
ก็ ไอ้ชาเลขชุดนะ
อ๋อ
อ๋อ
ภาษาทางการเขาบอกว่าอะไรนะ221ที่เขา อันเดิม
อืม
นี่ก็เลข1 กล่องมันจะเป็นระบบ2 2 1คือ
อืม
อืม
จะมีเลขคู่อยู่4 เล่ม แล้วคนขายก็มาเย็บ
อืม
ก็มันก็จะได้อยู่200 คู่
เอ่อ
เขาก็ขายคู่ละ100คู่ละ 200 นี่คู่ละ100แล้วเลขเดียวก็ขายใบละ100ใบละ100
เออ อันละแผ่นละ ใช่ค่ะ อื
อืม
ไอ้
ม
เดียวก็100คู่ก็100
ไปเฉลี่ยก็คือใบละ100เหมือนเดิม
ใช่เพราะฉะนั้นคือถ้าพูดตรงนี้ถ้าออกอากาศไปนะ
อืม
กองฉลากก็ไปพิมพ์ใบละ100 บาทซะ ไอ้คนขาย
อืม
อืม
มันจะได้เดินขาย100 ราคา
อืม
อ๋อ
ส่งก็ส่งเท่าเดิมก็ได้
อืม
นี่ส่งแค่70 บาท 40 ตังค์หรือส่ง70 บาทก็ได้ให้คนขายเดินขายใบละ100เลยไม่ต้องขายกลัวๆกล้าๆเขาก็ว่าทำไมขายเกิน80
อืม
บาทแล้ว
แล้วขายใบละ100นี่ขายง่ายไหมคะทุกวันนี้
อืม
ขายง่ายถ้าใครจะก็ไม่ต้องทอนไง
ต้องทอน
ใครจะทอนทำไม
ถ้า80นี่ขาดทุนแน่นอน
แบบก็ซื้อมา80แล้วเจ้า
มา 80
บางเจ้ามันก็ขาย85 บาทนู่น
คนที่มาซื้ออะมีคนถามว่าทำไมขายแพงมีคนถามอย่างนี้ไหมคะ
อ๋อ
คนที่ซื้อจริงๆไม่ได้บ่นอะไรเลย
ไม่บน
อืม
มองดูเลขโยนเงินโป๊ะ
อืม
อ๋อเพราะเขารู้
100 มองดูเลขฉีกๆโป๊ะโยน100ก็ไม่มีคนซื้อคนที่ซื้อจริงๆนะคนที่ไม่ค่อยซื้อทำไมขายเกินไม่ใช่80
อืม
บาทเหรอ80 บาทแต่ป้ายนะ80 บาทแต่ตัวพิมพ์มาแหละ
ป้ายป้าย <laughs>
80 บาทผมขายได้ผมยกเล่มเอาไม้800 ใบ80 บาทนี่
เออ
ถ้าผมซื้อบาทได้ใบละ75 บาทผมจะขายเลย80 บาทใบ100 ใบนี่
อืม
จบนี่
อืม
เนี่ยที่จริงไงมันแก้ปัญหาง่ายนิดเดียวแต่มันแก้ไม่เป็น
ยังไม่เป็น
อืม
<laughs> ตาม
แก้ไม่
ก็
ลุงเดิน
เป็นแล้วไม่ยอมแก้ใช่ไหม
ไม่ยอมแก้ก็ไอ้คนมีเงินเยอะๆที่เป็นยี่ปั๊วซาปั๊วคุณก็ให้ฉลากเขาเยอะเขาก็ไปเย็บได้สิมันกี่คู่กี่คู่
อ
อ๋อื
ม
และคนขายได้คู่เดียว แต่ก่อนมันมีสองคู่สองคู่
อ่า
ทุกวันนี้กองฉลากเล่นขายให้ผู้ค้ารายย่อยระบบ 1รวม2 1 1 1ก็คือได้เลขคู่อยู่2ฉบับ
อ่า
เอาไปเย็บคู่ไป
อืม
แล้วก็เลขเดียวที่เย็บคู่ไม่ได้อีก3
อ่า
อ๋อ
เล่ม รวม5เล่มต่อ1กล่อง1ชุดที่ผู้ค้ารายย่อยเดินขาย
อ๋อ
อืม
อันนี้คือเราไม่ต้องไปจองใช่ไหมคะอันนี้เขาส่ง
อันนี้ก็ต้องจองหมดทุกอย่างต้องจองหมดเลยต้องจ่ายเงินล่วงหน้าหมดไม่มี
เราไปรับ อ๋อจอง อ๋อ
ไม่มีตังก็ไปเซ็นเขามาขาย
แล้วถ้าเราขายไม่หมดเราทำไงอะคะนอกจากเราเงิน
ขายหมดรับผิดชอบเอง
อ๋อต้องรับผิดชอบเองเลยเหรอ
ให้มันรับผิดชอบเอง
อ๋อ
เอาเกิดเหลือสัก10 ใบอย่างนี้จะไม่ขาดทุนเหรอ
เหลือสิ เหลือมันก็ขาดทุนมันก็ลุ้นหนึ่งวันเองทำไง
อ๋อ
ได้ลุ้นเจ้าของ
รู้จักของ10 ใบ 5 ใบแล้วแต่
อ๋อ
ยากนักที่ขายหมดเกลี้ยงแผงอะไรนี้ไม่ได้แผงใหญ่เขาก็มี
อืม
แต่บางคนก็เก่งเดินขายจนหมดแผง
อ๋ออันนี้เหลือเยอะไหมคะ
อันนี้ก็เหลือก็แต่เยอะอยู่เยอะ
ไหนเหลือเยอะไหมไหนดูก่อน
เยอะ
อ๋ออ๋อนี่ก็เหลือไม่เยอะเท่าไหร่นี่วันนี้วันที่เท่าไหร่ละ
อันนี้มัน20 อะไรนี่
เก้าแล้ว 29แล้วเนี่ย
ฮะ
อันนี้20อะไรมันจำชื่อไม่ได้เลย
เก้าค่ะ
29ก็เหลือไม่ก็เหลืออยู่นี่เขาเรียกชุด หนึ่ง ส่วนมากจะเป็นชุด
ไอ้ เป็นชุดอันนี้เป็นเลขเดียวหมดแล้ว
เออ
เลขชุดก็ซื้อหมดแล้ว
อ๋อ
ที่ใบเหมือนกัน2ใบเขาเย็บขึ้นมาอันนี้เป็นเลขเดียวๆนะเลขเรียงเดี่ยวนี่
อ๋อ เดี๋ยวถ้าเราเย็บได้ไหมเนี่ยเย็บเป็นคู่ได้ไหมเนี่ยเย็บเป็นชุดได้ไหม
เลขเดียว เย็บเป็นคู่ก็ได้แต่ว่าคือคู่หลังจะเหมือนกันเลขท้าย2ตัวจะเหมือนกัน เลขท้าย 2ตัวเหมือนกันหมด
อ๋อ อืม
นี่เลข อันนี้เขาใส่สติ๊กเกอร์นี้มาเพราะว่าให้รู้ว่าใบนี้
อืม
6 ล้าน
6 ล้าน
คือ6 ล้านคือ1ใบ
เออ
ถ้า2ใบเขาเขียนว่าเลข2และเลข 2ตัวนี้เขาก็เขียนว่า12
สอง 12
ล้าน
เออ
นี่อันนี้ใบเดียวแต่ว่า นี่ใบเดียว
เนี่ย อ๋อใบเดียวแต่เรามันจะเป็นชุด
แต่จะเป็นชุดเพราะว่าเลขท้าย 2 ตัวนี่เหมือนกัน
เนี่ยมันเนี่ยมันไม่เหมือนกัน
แต่ข้างหน้าไม่เหมือนกัน
สามเออ สามตัวนี่เหมื
3ตัวนี่เหมือนกัน
อนกันเออ
สมมุติถ้าเลขท้าย3ตัวมันออกแบบนี้คุณก็ได้2ใบ
เออ
เลขท้าย2ตัวคุณก็ได้2ใบแต่มันไม่เหมือนกันทั้ง6ตัว
อืม อืม
อันนั้นเรียกเลขชุดเขาต้องใส่เลข2กับ12 ล้าน
อ่ะถ้าเกิดว่าถูกเนี่ยเลขท้ายสามตัวเขาจะได้เงินใบละเท่าไหร่คะ
อืม
ก็มันก็มีรางวัลบอกอยู่ข้างหลัง
อ๋อ
นี่
เลขท้ายสามตัวได้เท่านี้เท่านี้
นี่อยู่ตรงนี้หมดเลย
อ๋อ อืมถ้ารางวัลที่หนึ่งก็12 ล้าน
มันถึงก็12 ล้าน
อืม
เขาบางคนเขาก็สามมันเย็บได้4ใบ5ใบ6นี่เนี่ย
อืม
สมัยแต่ก่อนเนี่ยเขาต้อง ถูก30 ล้านนะนะ30 ล้าน 120 ชุดใหญ่มัน
คือชุดใหญ่ชุดใหญ่ เออ
เพราะฉลากมันพิมพ์ออกมามันกี่ร้อยกี่ล้านฉบับเนี่ย
เออ
มันมากกว่าคนไทยอ่ะ
เออ
มันมากกว่า60 ล้านฉบับ
อืมอืม
แต่ไปใช้คนไทยซื้อคนละฉบับคนละ1 ล้านมันก็เหลือในแผงหมด
ใช่
แต่คนก็ซื้อบางคนซื้อ30 10ใบยัดซื้อ
อืมอืม
คนซื้อก็ซื้อคนไม่ซื้อก็ไม่ซื้อ
อืม
มองดูยังไม่ฝัน
อืม
ได้เลขยังลุงเอาเลขอะไรไหมไม่ได้ฝันเลยได้รอใกล้ๆใกล้ๆหมดแล้ว
หมดแล้ว <laughs> ตัวที่จะหยิบเออ
แต่คนเล่นเขาก็เล่น
เล่นใช่
คนซื้อมาดู
อ๋อ
เห็นเลือกเอาเลย
เลือกเอาเลยเอ
ไม่ยาก
อ
ที่ขายนี่ขายหมดทุกงวดไหมคะ
ที่ขายหมดทุกงวดไหมไม่หมดเหลืออยู่10-20 ใบ
อ๋อแต่ละงวดก็เหลือ10-20
ประมาณนั้น
เคยได้ถูกรางวัลใหญ่ๆไหมที่มันเหลือที่รุ่น ถูกเคยถูกไหม
ถูกแต่เบิกไม่ได้
ทำไมเบิกไม่ได้ครับ
มันเรียน <laughs> มันขายผิดแค่ตัวเดียวอย่างนี้
อ๋อ ก็ไม่ได้ถูกทุก
อ๋อ
ไม่ถูก
งวด
ถูกเฉียด
ถูกเฉียด
อ๋อถูกเฉียดส่วนมากจะถูกเฉียด
ยังแผงเนี้ยเมื่อกี้รางวัลที่หนึ่งมันถูก
อืม
สี่ตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งหมดเลยแต่มันผิดตัวหน้า
อืม อืม
อืม
แต่ว่าจะใช้ได้ไม่รู้แผงเราก็ไม่รู้เราไม่ถ่ายรูปไว้
อืม
แต่ว่างวดก่อนน้องก็ถ่ายรูปไว้อยู่ว่าไอ้เลขตัวนี้เราไปขายให้บ้านโน้นเนาะจำได้บ้านโน้นถูกแล้วเราก็รีบขายบ้านโน้นถูกรางวัล
ครับ
ทีนี้พอดีไอ้น้องขายอยู่ข้างๆแผงด้วยกันว่า พี่ของลุงของหนูเมื่อกี้เขาถูกรางวัลเท่าไหนนะนี่หนูถ่ายเอาไว้หนูไม่รู้อ่ะเขาขายอยู่หน้าร้านสุรินทร์เหรอเขาว่าเหลืออยู่10 ใบ
อืม
เขาเหมาไปบอกเขาเหมาไปไอ้คนที่มาซื้อของเขายังนั่งอยู่หน้าร้านไอ้โฮมแถวสุรินทร์อ่ะ
อืม อืม
เขาก็เหมาเลยหนูเกิดหมดเลยลุงเขาก็เหมาเลยปรากฏว่าเขาเหมาไป1,100เขาถูกรางวัลกันเลยถ้าหนูก็เอาไว้แต่ใครจะไปรู้เราก็ขายหมดเลย
อ๋อ ขายหมดแล้วได้ครับ
ขายหมดเลย
<laughs> นี่ก็เหลือไม่กี่ใบแล้วแหละจะหมดแล้ว
ครับแล้วมันกี่ใบใกล้เคียงแล้ว
เอาลุงปั่นจักรยานเหรอปั่นจักรยานขายเลยนะ
ปั่นไปเรื่อยครับไปตามหมู่บ้านครับ
ไหนจักรยาน
นู่นไงจักรยานจอดอยู่
โอ้โหเดี๋ยวพาไปดูจักรยานหน่อยนิดนึง
จักรยานได้เลยจักรยานครับผม
ลุงคนบ้านไหนคะ
ผม เอา
ขอสงวนบ้านแถวนี้
คนสน ขอสงวนบ้านแล้วก็ขอสงวนชื่อบ่
ขอสงวนชื่อ
อ๋อชื่อก็ไม่ออกเนาะ
ไม่ออกใครก็ได้คนขายหวยนะ
ใช้ไม่ได้ <laughs> บอกไม่ได้
บอกไม่ได้คนขายหวยนู่นอยู่
ว่าอยู่ตรงไหนก็ไม่บอก
ไม่บอกนู่นจากกาฬสินธุ์อุดรขอนแก่นโน่นเต็มบ้านเต็มเมือง
มาจากอุดรขอนแก่นดูจักรยานปั่นมาเนี่ย
นี่จักรยาน
ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา โอ้โหดูจักรยานครับเนี่ย
จักรยานนี่ไม่ออกกำลังกายตอนเช้าๆเราก็ถือหวยไปด้วย
โอ้ปั่นจักรยานออกกำลังกายด้วย
ก็จอดปุ๊บ ใช่
แล้วก็ ขายหวยด้วยถ้าเจอคนอยากซื้อก็ซื้อได้
อยากซื้อก็ซื้อแล้วก็ร้องเพลงแจกรางวัลซื้อหวยนี่แหละ นี่แหละจักรยานขายหวยครับรางวัลรางวัลก็รางวัลครับรางวัล
รางวัลอ๋อ
นี่ไว้จอด
ถ้าเขาเห็นลุงนี่เขาจะรู้เลย
จะรู้เลยว่า
เอกลักษณ์เลยเป็นเอกลักษณ์เลย
เอกลักษณ์มาแล้วหวยรางวัลมาแล้ว
หม วกสีเหลืองนี่นะ
ครับปกติไม่ค่อยใส่หมวก
ฮะ
ปกติไม่ค่อยใส่ใส่บ้างไม่ใส่บ้าง
โอ้ปกติไม่ค่อยใส่หมวก
หมวกมีหลายสี
อ๋อ ไหนลองปั่นจักรยานให้ผมดูหน่อยสิมันจะยังไงนี่ผมอยากรู้ว่ารถแผงลอตเตอรี่จะเอาไว้ตรงไหน
ได้เลยครับผม อ๋อนี่แผงไว้ข้างหน้าสิครับ
ไหนตรงไหน
นี่ไง ให้ดู
อ๋อ
เดี๋ยวจะให้ดูนะ
ครับ
มันไม่หนักไง
อ้าวรางวัลครับรางวัลสลากกินแบ่งครับครับ
อ๋ออย่างนี้เลย อ๋ออย่างนี้เลย
ครับรางวัลครับรางวัลนะ
โอ้ปั่นจักรยานรางวัลครับรางวัล
ครับครับอย่างนี้แหละโอเคนี่
นี่อย่างนี้เลยอ๋อ
รางวัลครับรางวัล ลุงมีไหมเลขนั้นเลขนี้มีครับเลยนี่
อ๋อ
แล้วก็จอด แล้วก็จอดให้ก็เลือกไง
เอาของลุงปิวเก็บมาให้ลุงหน่อย
รางวัลปลิวมั้ง
รางวัลปิวตกเนี่ยเอามันตก
ตัวอย่างเนาะ
โอ้ย
ลมแรงเลย
ลมมันแรง7 9 5 4
ลมแรงด้วยนะ
7 3 9
เดี๋ยวจะไปหมู่บ้านทางโน้น
9 5 4 7 3 9 รางวัลลุงปิวนะครับ
เดี๋ยวหมู่บ้าน
ปิวตกเนี่ย เลขเด็ดเลยด้วยเนี่ย อะไรเนี่ยตัวนี้อะไรเนี่ย
ตัวนี้ที่ปลิวเมื่อกี้ไง
ปิวเมื่อกี้ไงเอานี่
คนดูจะได้รู้
เลข 4 6 8 7 0 9เป็นรางวัลที่หนึ่งเด้อลุงเก็บไว้เลยเด้อนี่
เดี๋ยวลุงไปขายต่อบ้านโน้น
รางวัลที่หนึ่ง เอาลุงไปขายต่ออ่ะเก็บของครับ เก็บของ
สาธิตให้ดูรถรีบปลิวว่อนเลย
เอาลอตเตอรี่ปิววันเลย <laughs> ว่าจะมันจะขาดทุนเพราะลอตเตอรี่ปิวหายนี่แหละ
โอ้มันจะขายได้ที่นี่
โอ้ตัวนี้แหละจะขายดีนะปิวไปอีกแล้วปิวไปอีกแล้วเก็บหน่อยเก็บหน่อย
คนน้อยๆลุงแกให้หน่อย ทำไมแผงลุงแบบนี้แผงใหญ่ลุงมันแบกหนักก็เอาแผงมานี่แหละ
อ๋อถ้าเป็นไม้มันหนักอย่างนี้ไปง่าย
มันก็ของกล่องมันใหญ่ๆก็แบบเอากระดาษโฟม
อ๋อ อ๋อสุดยอดเลยลุงสุดยอดอายุกี่ปีแล้วลุงนี่แข็งแรง
โอ้อายุก็60เกินแล้ว
60เกิน
65 ปี 66 67 ประมาณนั้นเลยเลข6 แล้ว
65 65 66 แล้ว
ผู้ชดาแล้ว
พูดอะไร
ผู้สูงวัยสว
อ๋อนี่นะครับถ้าเจอตรงไหน
ก็ช่วยซื้อด้วยตามทาง
ก็ช่วยซื้อด้วย เจอข้างทางก็ช่วยซื้อด้วยนะครับ
ช่วยซื้อด้วยแล้วก็หมดแล้วช่วยอุดหนุนกระทรวงการคลังหน่อยนี่
ช่วยอุดหนุนก็ช่วยข้างหน่อย แผงลอตเตอรี่ลุงวัย65 ปีแต่ว่าไม่บอกชื่อหรอก
ครับ
อยู่ที่ไหนก็ไม่บอกหรอกให้หาเอาเอง
ให้ยี่ปัว
ให้พวกหาเองนะ ระวังปิวนะครับ ระวังปิวนะครับจะไปแล้วบ่
ครับผม
อ๋อโอเคโอเค
กี่นาทีก็ตัดต่อไหม
ก็สวัสดีนะครับคุณผู้ชมนะครับวันนี้ผมมาเจอลุงเพิ่มนะครับที่ขายปั่นจักรยานขายลอตเตอรี่นะครับเป็นจักรยานที่ ไว้ปั่นออกกำลังกายทุกวันนี่แหละครับแต่ว่าลุงน่ะแก ชอบออกกำลังกายด้วยแล้วก็ปั่นจักรยานขายลอตเตอรี่ด้วยนะครับใครเจออยู่ตรงไหนก็ช่วยซื้อลุงด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะถามลุงว่าลุงมีเลขเด็ดอะไรที่จะฝากคุณผู้ชมในวันที่หนึ่งเนี่ยจะถึงเนี่ยวันที่1 กุมภาเนี่ยอยากให้ลุงเอาเด็ดๆสักตัวหนึ่งนะ
มัน ขายหมดแล้วนะ
เด็ดๆสักตัวหนึ่งไม่เลขอะไรที่อยู่ในใจที่อยากจะซื้อ
642ครับผม
642ตัวเดียวเลยนะครับ
3 ตัว 642
642นะครับนี่นะครับคือแผงลอตเตอรี่ลุงเพิ่ม
ขายนี่หมดแล้ว
นะครับเนี่ย ให้เลขเด็ดด้วยทิ้งท้ายด้วย642นะครับก็ขอบคุณสำหรับลุงเพิ่มมากๆเลยนะครับขอบคุณครับ
ไปต่อแล้วครับผม